ให้มาช่องนี้สวยมากเอกนิตพลิกได้เอาละครับเข้ามาในกรอบเขตโทษเอกนิตหักมาแล้วลูกนี้แปไปแล้วครับ1-0ครับโอ้ เบนจามินเดวิส
โอ้โหครับ สะใจแฟนๆที่สนามกลีบบัวเลยครับ จังหวะส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ครับของเบนเดวิสครับ นี่ครับโอกาสยิงครั้งแรกของเจ้าตัวครับแล้วก็ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายไปเลยครับแล้วอิชิอิครับเดินมา ปรบมือทีมงานครับแล้วดูแฟนๆครับ สะใจกันทั่วสนามเลยครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับจังหวะการจ่ายบอลลูกนี้ครับไม่ล้ำหน้าครับแล้วดูจังหวะหลุดมาของเอกนิษฐ์ปัญญาลากจี้สุดเส้นหลังและจ่ายต่อมาโอ้โหเบนเดวิสครับยืนว่างๆอยู่คนเดียวโดดๆครับและจังหวะนี้ก็แปรโอ้โหต้องชมเจ้าฟรองด้วยนะครับจังหวะที่ไปยืนและไปบังเหลี่ยมของเซวานายานะครับเหมือนจะไม่เห็นบอลเลยครับ
ตรงนี้นี่ต้องดูครับว่า VAR จะว่าอะไรหรือเปล่านะครับเพราะตำแหน่งการยืน